สวัสดีครับผมพบกับโจ้อีกเช่นเคยครับ วันนี้อยู่กับเจ้า Deepal S07 นะครับ สีขาววันนี้เราเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับ วันนี้ลูกค้าเดินทางมารับที่กาแลก พระราม 2นะครับผมนะตัวนี้เป็นตัวรถไฟฟ้า 100% นะครับ วิ่งได้ 485 กิโลต่อ 1 การชาร์จนะครับ ราคาค่าตัวที่ 1399 นะครับผมนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากได้รถไฟฟ้า 100% ไว้ใช้งานนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้รถเริ่มทยอยลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจก็อย่าลืมทักได้เลยนะครับผมนะฮะวันนี้เดี๋ยวพาไปชมรอบคันนะครับ คันนี้เป็นสีขาวภายในสีดำนะครับผมนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับ ครับผมตัวนี้เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้ากันเลยนะครับสำหรับเจ้า Deepal S07 นะครับนะฮะตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับนะฮะนี่ไฟเขาสวยมากเลยนะครับทุกคนนะไฟเป็นแบบ LED นะครับนะฮะที่สำคัญไฟของเขาเป็นออโต้นะฮะสามารถปรับสูงต่ำได้อัจฉริยะเลยนะครับนะฮะ นี่หล่อๆแบบนี้เลยสีขาวหลังคาดำนะครับ หลังคาตัวนี้เป็นพาโนรามานะครับทุกคนนะครับนี่นะฮะ หล่อๆนะครับ เดี๋ยวพาดูภายในกันนะครับ ตัวนี้เป็นภายในแบบสีดำนะครับ นี่นะฮะบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ สีดำนะครับ ภายในของเรามี2สีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำกับสีส้มนะฮะสำหรับเจ้าตัว S07 นะครับผมนี่นะฮะ เบาะเป็นไฟฟ้าพร้อมตัว Memory Seat นะครับ ตรงคอนโซลด้านหน้าเป็น Double Layer นะครับ พร้อมกับตัว Wireless Charger นะครับนี่ นะฮะ ประตูนะครับเป็นแบบไร้ขอบนะครับนี่เป็นประตูแบบไฟฟ้านะครับทุกคนนะ นี่นะครับ เดี๋ยวพาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็น เบาะหนังนะครับ พร้อมกับตัวแอร์ตอนหลังพร้อม ทัชสกรีนนะครับนะฮะเป็นดิจิตอลนะครับ พร้อมกับช่อง Type C นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็น ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับนี่นะ สะดวกสบายมากนะครับนี่นะ ฝาท้ายตัวนี้สามารถตั้งระยะได้นะครับทุกคนนะครับนี่นะฮะความสูงสามารถตั้งได้จากหน้าจอได้เลยนะครับผมนะครับ นี่ สะดวก ใช้งานมากๆเลยนะครับผม ครับผมเป็นไงบ้างครับที่ผมพาทุกท่านได้ชมนะครับสำหรับเจ้าตัว Deepal S07 นะครับผมนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับอยากได้รถไฟฟ้า 100% ไว้ใช้งานนะครับนะฮะราคาค่าตัวที่ 1399 นะครับผมนะฮะโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับดอกเบี้ยที่ 1.98% นะครับหรือคุณลูกค้าอยากดาวน์ตั้งแต่ 0% เลยนะครับสนใจก็อย่าลืมทักมาได้เลยนะครับผมนะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ